อ้
เจ็ด
เอาไปโดน
าว
nade ด้วยฮะเอซูเซียขึ้นมา
โอ้
เอาเฮ้ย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 
เออต้าเรียบร้อยไม่โดนเลย
อุ้ยมีให้เห็น
โอ้ยยิงไม่โดนเลยครับ
อ่าแล้วชาร์เปอร์ไป trade คือได้เหมือนกันสุดท้ายเป็นชาร์เปอร์ผมจบอันดับที่สิบเอ็ดไปก่อนครับผมแล้ว Porchez จะไม่จบมาไม่ได้โอซูสเกิร์ตมาโนด้าได้ธนวัฒน์ทีเอสออกเกมไป
เหลือคนเดียวฮะ
โพมูดเหลือคนเดียวเหรอ
ไอ้แถวเรา
อ๋อแถวเราเหลือคนเดียวครับ
อ้าวแล้วโดนเน็ตไล่มาเรียบร้อยโอ้โห
ผมนี่เรียบร้อ้
โอ
เอา
ย
ย
แล้วครับผมไม่มีคะแนนครับเกมนี้
เลสโซนวัดกันเกมสุดท้ายแต่ว่าต้องรอดูฟอร์เรสด้วยสมมุติว่าเกมนี้ฟอร์เรสดีขึ้นมาเออได้ไก่มานี่จบเลย
ได้ไก่ไปนี่คือ
เอฟ ดับเบิลยู อยู่ที่ว่าเกมนี้จะได้กี่แต้มนะ
ใช่ครับผม
โอ้ถ้าไม่เดินทำตอนนี้ลำบากนะครับพี่พาย
ใช่ครับเหลือสองคนครับโอ้แล้วเขา retake กลับมาได้แน่นอนนะสำหรับ เอฟ ดับเบิลยู
อืม
เอาเก็บ option กันก่อนนะผมมุมนี้โอ้โหไม่ได้มาเลยฮะทั้ง
ไม่มีเลย
smoke ทั้ง grenade
อืม
แล้วปายัดเข้าไป
นี่ฮะจ่าย grenade ไปแล้วครับแต่ว่าไม่มีใครอยู่บริเวณนั้นนะผมออเชสกับจูริโอ
อืม
เอ๊ะ
nade โดนตัวเองน็อกแล้วก็ทิ้งไว้ด้วยอีกลูก
แล้วเนตซ้ำนั่นน่ะสิ
หรือว่าจะสโมกแต่ว่าแบบ
สองลูกเลยนะ
เออสโมกสองลูกไว้อะไรอย่างเงี้ย แล้วมองผิดหรือเปล่า ไม่แต่มันไม่เคยถ้าเป็นคนอื่นจริงอะอาจจะเกิดเหตุการณ์ lost connection ไง แต่นี้คือปาเนตเอง
อ่า
แล้วเนตซ้ำตัวเองด้วยไง ก็เลยอ่ะเดี๋ยวเราต้องไป เราดูครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
โอ้โห
แล้วโหซิกแซก
เอาซิกแซก
มุมนี้มุม snap ครับ
อะไรครับนั่น แล้ว nade ไปตามจุดที่เขาอยู่แล้วโอ้
เรียบ
เรียบร้อย
เลย
ร้อยบวกมาอีกสองครับผม
ห้าคิว อืม